ยาตศัพท์กล่าวกิริยาคือความทำเป็นต้นว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดชื่อว่าอาขยาตในอาขยาตนั้นนั้นประกอบด้วยวิภัตติการบทวจนะบุรุษธาตุวาจกปัจจัยเพื่อเป็นเครื่องหมายให้ความไม่ชัดเจนวิภัตติวิภัตตินั้นนั้นจำแนกเพื่อเป็นเครื่องหมายให้รู้การบทวจนะบุรุษธาตุเป็นแปดหมวดในหมวดหนึ่งหนึ่งมี12วิภัตติอย่างนี้วัตตมานาวิภัตติแปลว่าอยู่ย่อมจาติอันติติตามิมาเตอันเตเสวะเหเอมะเหปัญจามิวิภัตติแปลว่าจงเถิดขอจงตุอันตุหิทามิมาตังอันตังสาสุวะโหเออามหาเสสันติวิภัตติแปลว่าควรพึงพึงเอยะเอยุงเอยะสิเอยะถาเอยามิเอยามะเอถะเอรังเอโทเอยะวะโหเอยังเอยามะเห
โร
โรคาวิภัตติแปลว่าแล้วอาอุเอตัถาอัมมหาทัถาเรตโทวะโหอิมะเห
สยตนิวิภัตติแปลว่าแล้วถ้ามีอาอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้ว
อาวุโอตถาอัมมหาตถาตัตุงเสวะหังอิมหาเสอัจฉตานิวิภัตติแปลว่าแล้วถ้ามีอาอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้วอีอุงโอตถาอิงมหาอาอูเสวะหังอังมะเหภาวิสันติวิภัตติแปลว่าจักสสติสสันติสสสิสสทาสสาหิสสามาสสเตสสันเตสสเสสสวะเหสสังสสามะเหาลานิปติวิภัตติแปลว่าจักแล้วถ้ามีอาอาคมอยู่หน้าแปลว่าจักได้แล้วสัสสาสสังสุสเสสสทาสสังสสามหาสสทาสสิง
กาล สุส
เสสสวะเหสสังสสามหาเสการในวิภัตตินั้นแบ่งการที่เป็นปาทานได้สามการคือการที่เกิดขึ้นจำเพาะข้างหน้าเรียกว่า
ปัจจุบัน
การหนึ่งการที่ล่วงแล้วเรียกว่าอดีตการหนึ่งการที่ยังมาไม่ถึงเรียกว่าอนาคตการหนึ่งในการทั้งสามนั้นแบ่งให้ละเอียดออกอีก
ปัจจุบัน
อาการจัดเป็นสามคือปัจจุบันแท้หนึ่งปัจจุบันใกล้อดีตหนึ่งปัจจุบันใกล้อนาคตหนึ่งอดีตการ
จัดเป็นสามคือกันคือล่วงแล้วไม่มี
กำหนดหนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งอนาคตการจัดเป็นสองคืออนาคตของปัจจุบันหนึ่งอนาคตของอดีตหนึ่งการทั้งสามนี้จะรู้ต้อง
เรื่องวิภัตติทั้งแปดหมวดที่กล่าวแล้ววัตตมานาวิภัตติบอกปัจจุบันอาการปัจจุบันแล้วแปลว่าอยู่ธรรมันเทเสติที่ผู้แสดงอยู่ซึ่งธรรมปัจจุบันใกล้อดีตแปลว่าย่อมกุโตนุตวังอาคัจฉสีท่านย่อมมาแต่ที่ไหนเนาะปัจจุบันใกล้อนาคตแปลว่าจะกิงกโรมิข้าจะทำซึ่งอะไรปัญจมีวิภัตติบอกความบังคับความหวังความอ้อนวอนบอกความบังคับแปลว่าจงเอวังว่าเทหิท่านจงกล่าวอย่างนี้บอกความหวังแปลว่าเถิดสัพเพสัตตาอเวลาหนตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีเวรหาที่ได้เถิดบอกความอ้อนวอนแปลว่าขอจ มังพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านทั้งหลายจงยังข้าพเจ้าให้บวชสัตตมีวิภัตบอกความยอมตามความกำหนดความลำพึงบอกความยอมตามแปลว่าควร ภูริสุตตามีจนควรพบซึ่งบุรุษสูงสุดทั้งหลายบอกความกำหนดแปลว่าพึงบุญยันเจปุริโสกายิราทาว่าบุรุษพึงทำซึ่งบุญไซบอกความลำพึงแปลว่าพึง อาหังปภาเชยังฉะไหนเนาะเราพึงบวชปาโรคาวิภัตบอกอดีตกาลด้วยมีกำหนดแปลว่าแล้วในนาพระกาวาด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วเตนะหุโปลานาด้วยเหตุนั้นอาจารย์ในปางก่อนทั้งหลายกล่าวแล้วหิยัตตานิวิภัตบอกอดีตกาลตั้งแต่วันนี้แปลว่าแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้วกโนโมาอุปัจจคาขานาอย่าได้เข้าไปล่วงแล้วซึ่งท่านทั้งหลายเอวังอาว่าจังข้าได้กล่าวแล้วอย่างนี้อัจฉตานิวิภัตบอกอดีตกาลตั้งแต่วันนี้แปลว่าแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าได้แล้วเถโรคามังบินายปาวิสีพระเถระเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อฟังข้าวเอวรูปังกัมมังอากาสีข้าได้ทำแล้วซึ่งกรรมมีอย่างนี้เป็นรูปวิสันติวิภัตบอกอนาคตการแห่งปัจจุบันแปลว่าจากธรรมังสุนิสสามาข้าทั้งหลายจากฟังซึ่งทางกาลาติปฏิวิภัตบอกความอนาคตการของอดีตแปลว่าจากแล้วถ้ามีอาคมอยู่หน้าแปลว่าจากได้แล้วโสเจยานังพระวิสาอาคาสิสาทาว่าเขาจักได้แล้วซึ่งการใช้เขาจักได้ไปแล้ว
บทนะครับบทวิภัตนั้นแบ่งเป็นสองบทคือปารัสสบทบทเพื่อผู้อื่นอัตตาโนบทบทเพื่อตนหนึ่งปารัสสบทเป็นเครื่องหมายให้รู้กิริยาที่เป็นกัตตุวาจกและเหตุวาจกอัตตาโนบทเป็นเครื่องหมายให้รู้กิริยาที่เป็นกัมมวาจกเหตุกัมมวาจกและภาววาจก
แต่นิยมลงในแน่แท้เดียวไม่ได้เป็น
คำปารัสสบทเป็นกัมมวาจกและภาววาจกก็มีเหมือนคำบาลีว่าสาธิโสเมนะวิชติชนเช่นกับด้วยเราอันใครๆย่อมหาไม่ได้น่าจะละพติรูเปอันหนึ่งอันใครๆย่อมไม่ได้ในรูปเป็นต้นอัตตาโนบทเป็นกัตตุวาจกก็มีเหมือนคำบาลีว่าปิยโตจายเตโสโกความโศกย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นต้น
วจนะ
วจนะนะครับวจนะวิภัตนั้นจัดเป็นวจนะสองคือเอกวจนะหนึ่งพหุวจนะหนึ่งเหมือนวิภัตนามท่าศัพท์ ถ้าศัพท์นี้ที่เป็นประธานเป็นเอกวจนะต้องประกอบกิริยาศัพท์เป็นเอกวจนะตามท่าศัพท์เป็นพหุวจนะต้องประกอบกิริยาศัพท์เป็นพหุวจนะตามให้มีวจนะเป็นอย่างเดียวกันอย่างนี้โสกัจฉันติเขาไปอยู่เตกัจฉันติเขาทั้งหลายไปอยู่ยกเว้น
แต่นามศัพท์
ที่เป็นเอกวจนะหลายๆศัพท์รวมกันด้วยจะศัพท์ใช้กิริยาเป็นพหุวจนะบุรุษวิภัตนั้นจัดเป็นบุรุษสามคือปฐมบุรุษหนึ่งมัธยมบุรุษหนึ่งอุตตมบุรุษหนึ่งบุริสสัพพนามถ้าบุริสสัพพนามใดเป็นประธานต้องใช้กิริยาประกอบวิภัตให้ถูกต้องตามบุริสสัพพนามนั้นอย่างนี้โสยาติเขาไปตาวังยาสีเจ้าไปอาหังยามิเข้าไป
เอวังใจ
เจ้าจงมามายังคัจฉามาพวกเราไป
ยธาตุวิภัตติที่บอกการบทวาจานะบุรุษเหล่านี้สำหรับประกอบกับธาตุคือกิริยาศัพท์ที่เป็นมูลรากนั้นจัดรวบรวมไว้เป็นแปดหมวดตามพวกที่ประกอบด้วยปัจจัยเป็นอันเดียวกัน
ชู
รุทิ
โส
กีฆาตโจ หมวดมูธาลงอาเอปัจจัยมูหูสีมาราปัญจาอิการาวากามาหมวดนุธาธาลงอาเอปัจจัยรุรามุจามุจาทินานิบาหมวดทิวาดาลงยะปัจจัยทิวสีวามุทาขีมุหามุสามุจาวิดาหมวดสุนาลงนุนาปัจจัยสุโหเตหมวดฐานะ
หมวดกีธาตุลงนาปัจจัยกี
ชิโรจิโรยาโ
ยาหมวดธาตุลงธาตุปัจจัยข้า
หมวดฐานะธาตุลงปัจจัย
ตานา
การสกชาราหมวดจุลธาตุลงเนนยปัจจัยจุลตะกาลกามันตาจิตตา ไปที่วาจกปัจจุนะครับ หน้า126วาโจกิริยาสัพที่ประกอบด้วยวิภัตติการบทวาจานะบุรุษธาตุดังนี้จัดเป็นวาจกคือกล่าวบทที่เป็นปาราของกิริยาห้าอย่างคือกัตตุวาจกหนึ่งภาววาจกหนึ่งภาวะวาจกหนึ่งเหตุกัตตุวาจกหนึ่งเหตุกัมมวาจกหนึ่งกัตตุวาจกกิริยาสัพใดกล่าวผู้ทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของผู้ทำนั่นเองกิริยาสัพนั้นชื่อว่ากัตตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสุโธโอทานังปัจจติพ่อครัวหุงอยู่ซึ่งข้าวกัมมวาจกกิริยาสัพใดกล่าวทำสิ่งที่บุคคลพึงทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั่นเองกิริยาสัพนั้นชื่อว่ากัมมวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสุเทนะโอทาโนปัจจิยะเตข้าวสุอันพ่อครัวหุงอยู่ภาวะวาจกกิริยาสัพใดกล่าวแต่สักว่าความมีความเป็นเท่านั้นไม่กล่าวกัตตาและกรรมกิริยาสัพนั้นชื่อว่าภาวะวาจกมีอุทาหรณ์ว่าเตนะปุยะเตอันเขาเป็นอยู่เหตุกัตตุวาจกกิริยาสัพใดกล่าวผู้ใช้ให้คนอื่นทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของผู้ใช้ให้คนอื่นทำนั่นกิริยาสัพนั้นชื่อว่าเหตุกัตตุวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสามิโกสุทังโอทานังวาเจตินายังหรือใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุกเหตุกัมมวาจกกิริยาสัพใดกล่าวสิ่งที่เขาใช้ให้บุคคลทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของสิ่งนั้นกิริยาสัพนั้นชื่อว่าเหตุกัมมวาจกมีอุทาหรณ์ว่าสามิเกนะสุเทนะโอทาโนปาจาริยเตข้าวสุขันนายังหรือใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ ปัจจัยวาจกทั้งห้านี้กุลบุตรจะกำหนดได้แม่นยำก็เพราะอาศัยปัจจัยที่ประกอบปัจจัยนั้นจัดเป็นห้าหมวดตามวาจกในกัตตุวาจกมี10คืออาเอยานุนานานะหาโอเนนายะปัจจัย10ตัวนี้แบ่งลงในธาตุแปดหมวดอย่างนี้อาเอปัจจัยลงในหมวดภูธาตุและหมวดรูธาตุแต่ในหมวดรูธาตุลงนิกาหิตาคมนาพยัญชนะที่สุดด้วยยาปัจจัยลงในหมวดที่วาธาทิวาติโนนาปัจจัยลงในหมวดสุธาสุนาตินาปัจจัยลงในหมวดกีธากีนาตินาหาปัจจัยลงในหมวดข้าหาธาตุกัณหาติโอปัจจัยลงในหมวดตานาธาตาโนติเนนายะปัจจัยลงในหมวดจุลธาตุเรติจุรยติ ใน
วาจบลงยะปัจจัยกับทั้งอีอาคมนายะอุทาหรณ์ดังนี้ปาปิยะเตสิวิยะเตเป็นต้นในภาวะวาจบลงยะปัจจัยกับทั้ง
หรณ์ภูยะเต
ว่าภูยะเตเป็นต้นในเหตุกัตตุวาจบลงปัจจัยสี่ตัวคือเนนายะนาเปนาปายะตัวใดตัวหนึ่งอุทาหรณ์ดังนี้เน
นาปา
เจติสิเพตินายะปาจายะติสิภายะตินาเปปาจาเปติสิภาเปตินายะปาจาปายะติสิภาปายะติ
เป็นต้นใน
เหตุกรรมวาจบลงปัจจัย10ตัวนั้นด้วยลงเหตุปัจจัยคือนาเปด้วยลงยะปัจจัยกาทังอิยาคมนายะด้วยอุทาหรณ์ดังนี้ปาจาปิยะเตสิภาปิยะเตเป็นต้น ไป